ว่ากันด้วยลูปนรกชิบหายวุ่นวายไม่รู้จบทีมใหญ่ตังเยอะอย่างสิงโตน้ำเงินคำรามเชลซี ใครๆก็รู้ครับว่าไอ้ทีมทีมนี้แม่งปลดโค้ชอย่างเก่งแต่ไหนแต่ไรมาช้านาน แต่กับงวดนี้มึงเอาอีกแล้วนะสิงห์นะปลดหาปลดเหวอะไรนั่งหนา timing ความสมเหตุสมผลไม่ได้เลย สวัสดีครับ ผม เอ็ม Offsideblue กับรายการ เรื่องวุ่นวุ่นวัยรุ่นเชลซี รายการที่จะมาเกาะติดเล่าเรื่องราวนักเตะสิงห์บลูทั้งในอดีตและปัจจุบัน โดยในเทปนี้ผมขอให้ชื่อว่าเชลซีจ๋าพอชนั้นขอลาก่อน ขอหยิบจับบนดาแบบเอ็นดูปน hardcore โดยกับผมเอง ส่วนจะมีประเด็นอะไรบ้าง ไปชมกันเลย ก่อนเข้าเรื่องขออนุญาตขายตรงสปอนเซอร์ สนใจสินค้าเชลซีลิขสิทธิ์แท้เสื้อแท้ตรงปกส่งเร็วทันใจ ต้องที่ร้านรวมเสื้อบอลเชลซีเชลซีเชิ้ตคอลเลคเตอร์เจ้าของชื่อเจเป็นแฟนบอลเชลซีแท้ๆผมอุดหนุนร้านแกเป็นประจำรับรองไม่ผิดหวัง และอีกหนึ่งเจ้าสำหรับคนที่ต้องการมีเว็บไซต์ใช้งานง่ายๆ สั่งได้ตามใจ ราคาไม่แพงติดต่อหาผมได้ที่ ไลน์ แอท เอ เอ็ม อี เอส อี โอ กราบอุดหนุนสปอนเซอร์จากเราทุกเจ้าด้วยนะครับ เจิมนิดก่อนจะล่ายาวถึงประเด็นอันร้อนแรงแบบไฟลุก ใช่ครับ ประเด็นแยกทางกับโปเช็ตติโน่นั้น มันมีทั้งคนที่เห็นด้วยและเห็นต่างแม่งเยอะแยะเต็มไปหมด ที่สำคัญผมขอด่าตัวเองก่อนเลย ไอ้ศาสตร์เอ็มมึงนะมึง อยากทำคลิปพูดถึงประเด็นกระแส แต่เสือกดันตัดคลิปช้าแยกทางจากกันไปหลายวันละหาเพิ่งโผล่หัวมาพูดถึง พอพอพออ่ะเข้าเรื่อง ผมจำเป็นต้องมอบตัวแต่เนิ่นๆไว้ก่อนเลยครับ ว่าทิศทางความเป็นมาของใจผมที่มีต่อประเด็นนี้มันมีมุมมองก่อนหลังลากยาวและลงเอยแบบหักมุมอยู่พอตัว นั่นก็เพราะผมคือหนึ่งในตัวพ่อที่ออกตัวบนด่าแบบชัดเจนมาโดยตลอดแบบลายทางในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ โหยพอดไอสัตว์เอ้ยมึงเอาไปเลยนะเพราะผลงานแม่งส่วนใหญ่ห่วยแตกหมาไม่แดกแถมแก้เกมก็ส้นตีนสุดเลอะเทอะแพ้แล้วแพ้ต่อแพ้อีกขนาดบางเกมที่มึงควรชนะมึงยังเสมอได้เลยเฮ้อชนะแบบต่อเนื่องให้เป็นกิจวัตรบ้างก็ดีนะพ่อหนุ่มถ้วยเทยหายกระจายวางไปหมดแล้วแต่แต่แต่ที่กล่าวมานั่นคือ feeling อารมณ์ส่วนใหญ่จากผมในช่วงเวลาก่อนหน้านี้ครับตัดกลับมาที่ช่วงท้ายๆฤดูกาลจนถึงปัจจุบันสุดเซอร์ไพรส์กันต่อแม่จะโว้ยมันมีหลายอย่างในทีมที่ดูดีและเปลี่ยนไปแบบไวเวอร์ซึ่งหลักๆนั้นก็คือที่ผ่านมาเทความมั่นใจแฟนบอลแบบเราๆมารัวๆหลายต่อหลายนัดขนาดนี้แล้วงี้ใครล่ะจะไปกล้าคิดกล้าฝันว่าอยู่ดีๆเกมที่เหลือมึงจะชนะรัวๆต่อเนื่องถึงห้าเกมติดจนปิดลีกจากจ่าฝูงแดนใต้ทะยานสู่ที่หกและได้ไปบอลยุโรปซะอย่างนั้นเย็ดเอาเรื่องแล้วคือภาษากายรวมถึง passion นักเตะและโค้ชคือดีมากซะด้วยนะหลงรักโค้ชพอชกันหัวปักหัวปั๊มเป็นแถวๆจนผลิดอกออกผลเวอร์วังตื้นตันน้ำตากูจะไหลพรากพากันทำไปได้ไงวะโอเคซึ้งเอาเป็นว่าแม็กกูจะไม่ได้ชอบมึงแต่สุดท้ายมึงเสือกพาทีมผ่าน quest ยากไปได้ด้วยดีงั้นเอาก็เอาวะกูยอมเปิดใจให้มึงก็ได้โว้ยปีหน้าอีกหนึ่งปีฝากจัดโหดๆแบบเครื่องติดแบบนี้ให้เชลซีหน่อยละกันแต่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ statement จากสโมสรก็ประกาศอย่างเป็นทางการแยกทางโปเชตติโน่และทีมงานทั้งหมดของเขาเป็นที่เรียบร้อยส้นตีนเลยครับระยำชิบหาย ซึ่งการประกาศดังกล่าวนะครับสร้างความมึนงงและสงสัยต่อแฟนบอลและผู้คนทั่วโลกอยู่ไม่น้อย นี่มันการตัดสินใจหาเหวอะไรวะเนี่ย คือผมนี่ถึงขั้นต้องไสหัวสลอนหน้าสลอนตาวิ่งไล่ตามเก็บข้อมูลจากแมตต์ลอและแหล่งข่าวต่างๆที่น่าเชื่อถือได้แบบให้ไว ซึ่งพอรวมแล้วก็พอจะสรุปจับใจความสำคัญได้ว่าการแยกทางครั้งนี้มันเกิดจากแนวทางการทำทีมที่ไม่ตรงกันครับฮะเอาอีกแล้วเลยตอนเช็คตอนบูทบักตอนมารีน่าหรือแม้กระทั่งตอนทูเคิลผลที่ออกมามึงก็พูดแบบนี้
คือเอาง่ายๆเหมือนพวกมึงก็จงใจบีบให้มันออกนั่นแหละไอสัตว์โถทำเป็นพูดดีตัวร้ายในคราบนักบุญชิบหาย
แล้วงี้ในระยะยาวแบบที่พวกมึงต้องการจะมีหมาแมวตัวไหนอยู่กับองค์กรพวกมึงได้บ้างวะเนี่ยกูละโคตรไม่เข้าใจไหนไหนไหนเอาหัวมานี่ดิมาตบจูนขึ้นความถี่ในสมองให้เข้าที่หน่อยจะได้ไม่เลอะเทอะแม่ถัดจากนี้ผมขอไล่เรียงบ่นด่าหลักๆสามข้อครับแต่ก่อนด่าย้ำนะครับอันนี้คือมุมมองส่วนตัวของผมเองล้วนๆซึ่งในบางทีมันก็มาจากการคิดวิเคราะห์มโนคาดการต่อยอดจากสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากอ่านข่าวแมตต์ลอประกอบกับสิ่งต่างๆที่ได้เห็นจากลายทางช่วงเวลาที่ผ่านมานั่นแหละอ่ะเริ่ม หนึ่ง สโมสรมองว่าพอทำผลงานได้ต่ำกว่าเป้าที่คาดไว้โหไอสัตว์หน้างานมึงง่ายมากมั้งไอชิบหายแถมโจทย์เงื่อนไขมึงก็เยอะแยะวุ่นวายเต็มไปหมดแต่แต่แต่ปากพวกมึงสองตัวนี่ดิยืนหยัดย้อนแย้งชิบหาย trust the process โปรเจกต์นี้ต้องอดทนและใช้เวลารอก่อนนะและเดี๋ยวมันจะดีเองไอ้ห่าเอ้ย
และนี่อะไรเพิ่งปีแรกของพอชมันเองนะเฮ้ย
คือเอาดีๆถ้ามันไม่ได้ไปบอลยุโรปสักรายการหรือจบลงเอยแบบไร้วี่แววพัฒนาการใดๆเลยมึงปลดมันทิ้งซะกูยังเข้าใจนะเว้ยว่ามันกากจริงเพราะก่อนหน้านี้ไอตอนที่แฟนบอลทั่วโลกแทบจะเทกระจาดเห็นตรงกันว่าควรปลดพวกมึงก็ดื้อด้านดื้อดึงลากยาวหนักแน่นว่าอยู่ต่อมั่นหน้ารอดูผลแต่พอวันเวลาผ่านไปจนตอนนี้พอชมันกู้หน้าได้ทำดีและมีทรงแบบชัดเจนจนแฟนบอลและนักเตะยอมรับและเปิดใจเป็นหมู่มากพวกมึงก็ดันลั่นดีดนิ้วหาแยกทางกับมันหน้าตาเฉยโอ้ยสัตว์ timing แบบนี้แม่งอย่างเชี่ยเอาใจยากเย็นชิบหาย
เอ๊ะหรืออันที่จริงพวกมึงแม่งเหลี่ยมจัดเฝ้ารอเวลาที่เหมาะสมแล้วบีบเชือดทิ้งแบบเนียนๆให้เข้าทางเท่านั้นเองแถมภาพลักษณ์ว่าไล่โค้ชก็ไม่ใช่อีกต่างหากเพราะกูแค่แยกทางความเห็นไม่ตรงกันและจบสวยนั่นไงไอสัตว์มิน่าทำไมไม่ support ให้สุดทางเหมือนปากว่าพวกมึงสองตัวนี่มันเหลี่ยมจัดเลือดเย็นชิบหายแต่ก็อย่าลืมนะว่ามึงสองตัวเป็นคนเลือกมันมา
ฉะนั้นแล้วที่ต้องรับผิดชอบและควรต้องโดนก่อนมันมาตั้งนานแล้วมันควรเป็นพวกมึงด้วยไหมเฮ้ยพูดแล้วยืนขึ้นทิ่มแม่งด้วยไม้ลูกชิ้น สอง อย่าบอกว่าไม่เกี่ยวข้องกับการมีส่วนร่วมตลาดซื้อขายจุดนี้นะครับแมตต์ลอออกตัวไว้ว่าการแยกทางกันครั้งนี้จบลงเอยด้วยดีและมีปรัชญาการทำทีมที่ไม่ตรงกันเลยไม่ได้ไปต่อ
และไม่ได้เกี่ยวข้องกับอำนาจตลาดซื้อขายแต่อย่างใด
อ้อจ้ะจุดนี้ต้องใช้จักรยานในการรับชมหลายๆคันเลยนะครับใครจะเชื่อก็เชื่อผมก็ไม่ได้ว่าอะไรไม่มีผิดแต่ผมคนนึงล่ะที่ไม่เชื่อแน่นอนนั่นก็เพราะถ้าสังเกตดีๆจะเห็นได้ว่ามีทั้งข่าวการแสดงออกจากปากพอชหลุดลอยออกมาเป็นระยะระยะว่าเขานั้นก็คาดหวังเสมออยากมีส่วนร่วมกับตลาดซื้อขายทีมอยู่ไม่น้อยหน้างานจะง่ายๆเบาแรงขึ้นไม่ตึงเกิน
ตัวโปรดลูกรักกูก็มี ตัวแก่ตัวเก๋ากูก็อยากได้
แม่หัวอกคนทำงานนะมึงก็ย่อมเห็นปัญหาและอยากได้นักเตะที่มันตรงสเปคไว้ใช้งานแบกประคองทีมและตอบโจทย์เป็นธรรมดา แต่พวกท่านท่านทั้งหลายนั่นแหละครับก็ดันยืนหยัดนโยบายสุดโต่งสุดแรงกล้านิยมสะสมดาวรุ่งไว้เยอะแยะเน้นไม่เกินยี่สิบห้ารวมๆกันจนเลอะเทอะมาทรงนี้คือมันไม่ต่างอะไรจากโยนขี้ลงหน้างานแบบสุดยากแล้วจับปั่นรวมๆกันให้ไอพอดไปไล่ปั้นทั้งกองให้ถูกใจถุยชีวิตภาพรวมทีมก็ต้องดีเด็กหลายๆตัวก็ต้องปั้นผลการแข่งขันแม่งก็จะเอาแล้วไหนความต้องการขั้นต่ำมึงต้องการไปบอลยุโรปให้ได้ซะด้วยนะโอ้โหไอสัตว์งัดหน้าแม่งการกระทำพวกมึงในครั้งนี้ต่อพอชนี่มันย้อนแย้งกับนโยบายระยำระยะยาวชิบหายฉะนั้นแล้วผมจึงค่อนข้างมั่นใจมากครับว่าพอชเองก็ลำบากอยากได้ตัวแก่ตัวเก๋ามาแบกทีมและแบกตัวมันเองอยู่เหมือนกันเพราะถ้าจะให้ลุ้นเจอเด็กช้างเผือกสำเร็จรูปแบบพาวเมอร์นั้นก็เนาะยากเย็นแทบขาดใจซึ่งแน่นอนอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้เห็นและตอกย้ำว่าเขาอยากมีส่วนร่วมกับตลาดแบบชัดเจนนั่นก็คือการหลุดตอบคำถามเรื่องแก้ปัญหาลูกตั้งเตะนี่แหละครับซึ่งในตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจและยังเข้าไม่ถึงพอพอดมักอ้างบอกเสมอว่าทีมงานที่แกมีดีอยู่แล้วแต่ไอ้ที่แกต้องการจริงๆก็คือนักเตะเก๋าๆประสบการณ์ที่ที่จะเล่นหรือรับมือจังหวะเหล่านั้นให้ได้ต่างหากจบๆไปและนั่นแหละครับแผลใหญ่จุดเห็นต่างพอสโมสรมองว่าทีมงานของพอจุดนี้แม่งสาหัสเองและดื้อดึงอ้างเยอะจนงอแงเลยกลายเป็นว่าลงเอยจุกจิกหวังดีจนแทรกแซงแล้วก็นำเข้าโค้ชลูกตั้งเตะจากต่างทีมมาคุมแทนซะอย่างนั้น
โอ้โหดอกนี้เต็มตีนข้ามหน้าข้ามตาเหยียดหยามความเชื่อใจกันสุดๆ
แม้สถิติชี้ชัดจะบอกว่ากากจริงก็เถอะ
ซึ่งกินตูตูจากตรงนี้ย่อมสะเทือนถึงพวกมึงแบบชัดเจนก็สัมภาษณ์มันมาไม่ใช่เลยก็เลือกเอาจะปลดมันหรือปลดมึงก่อนดีล่ะแน่นอนแบบที่เห็นเห็นพวกมึงเลือกตัวเองและเลียนายไม่ยืดหยุ่นเสนอทางเลือก support ตลาดซื้อขายไปสู่มันเลยกลายเป็นว่าปากอย่างใจอย่างเหลี่ยมจัดจนเกินเบอร์
โครงการนี้องค์กรนี้ทุกอย่างมั่นหน้าในกำมือกูแต่ต้องให้สิทธิ์ปรับเปลี่ยนแนวทางตลาดซื้อขายไม่ได้เลยก็ใช้ใช้ตามที่ซื้อมาต่อไปแล้วกันแค่นั้นพอโอเคขอบคุณครับไอ้สัตว์ฉะนั้นแล้วลงเอยแยกทางจบๆกันไปเพราะแนวทางไม่ตรงกันแบบนี้ก็ไม่แปลกใจครับแต่มึงอย่าหลอกกูว่าตลาดซื้อขายนะไม่เกี่ยวอันนี้กูไม่เชื่อ สาม แคนดิเดตตัวแทนสุดเลอะเทอะมากันที่ประเด็นนี้นะครับบอกเลยไข้กูแทบขึ้นพาราแทบหมดแผงเพราะรายชื่อแคนดิเดตนั้นอินดี้สัตว์ฉีกแหวกทุกกฎเกณฑ์ของนิยามคำว่าทีมใหญ่และมีตังค์พี่ๆท่านๆทั้งหลายเสือกให้ความสนใจเอาโค้ชดาวรุ่งขาขึ้นมาคุมทีมแม่มึงคิดว่าทีมจะหยิบถูกจิ้มเจอผู้จัดการทีมแบบชาบีอลอนโซหรือไงวะทูเคิลไม่เอามูไม่ใช่คอนเต้ไม่โดนกลายเป็นว่าไอ้ที่วิบวับและเข้าตาดันเป็นเซบาสเตียนเฮอร์เนตจากสตุตการ์ดมิเกลซานเชสจากกิโลนาคีแรนแม็คเคนนาจากอิปสวิชมาเลสกาจากเลสเตอร์และหาเหวอื่นๆอีกมากมายไร้ดีกรีการันตีให้อุ่นใจ
คือไม่ได้จะว่าว่ามันไม่เก่งแต่อย่างน้อยต่อให้อินดี้ก็ขอให้ดีกรีเท่าไอพอดจะได้ไหมไม่ใช่แม่งด้อยกว่า
ปัดโธ นี่ทำไมสโมสรกูต้องมาลำบากทำอะไรแบบนี้ด้วยวะเนี่ย กูละโคตรไม่เข้าใจ คือแค่นักเตะอย่างเดียวกูก็ลำบากอยู่แล้วดาวรุ่งแม่งเยอะแยะ นี่ยังไม่วายขนาดโค้ชจะหยิบจับมาใช้งาน มึงยังสรรหาเกรดแนว wonder coach มาใช้งานอีกเลยเสพติดจัดดาวรุ่งพุ่งแรงขนาดนี้หน่อยถึงขั้นลุกลามแม่งไปทุกแผนกเลยไหมจบจบไปเอาให้สุดนักกายภาพ wonderkid พ่อครัว wonderkid คนขับรถบัส wonderkid พอพอพอไอสัตว์กูประชดมึงไม่ต้องทำจริงนะกูขอโทษ
ไปไปมามาไม่ต้องมองอะไรที่ไกลตัว อิจฉาทีมหญิงตัวเองแม่งชิบหายสถานการณ์เดียวกันต้องเปลี่ยนโค้ชแต่ฝั่งหญิงเอาโค้ชดีกรีคว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีกมาแทนที่เอ็มมาเฮเลยนะมึง ส่วนตัวเลือกทีมชายนั่นเหรอ <laughs> เต็งหนึ่งกูตอนนี้เพิ่งคว้าแชมป์เดอะแชมเปี้ยนชิพมาเลยไอสัตว์
ถึงตรงนี้นะครับ แต่ยังไม่จบนะเฮ้ยคลิปนี้คำหยาบคายแม่งเยอะแยะ feeling อารมณ์ล้วนๆนานๆทีขอ hardcore แบบพอตัวก็ถ้าใครชอบคอนเทนต์จากช่องผม ผมไหว้แล้วครับ ฝากกดไลค์กด sub กดแชร์ให้ผมทีผมแม่งโคตรจะสำคัญต่อช่อง offsideblue น้อยๆช่องนี้ของผมมากเลย หรือใครอยากสนับสนุนผมโดยตรงผ่านปุ่ม Super Thanks ก็ได้ครับ ผมรับปากจะจัดไปเน้นๆเสริมคมคุณภาพให้กับอุปกรณ์ในช่องแน่นอน ฝากคลิปต่างๆในช่องด้วยนะครับ กราบอ่ะต่อสำหรับอนาคตนรกไม่รู้จบของยุคใหม่ในจากนี้ ผมก็ตอบไม่ได้จริงๆครับ ว่าปลายทางจุดสิ้นสุดมันจะจบลงเอยในปีไหน ก็ได้แต่พูดตรงๆแบบจากใจตบบาเบาๆให้กับสโมสรผ่านมุมมองแฟนบอลตาดำๆคนหนึ่ง เฮ้ยพี่ๆครับกูไหว้ละปัญหาของเชลซีมันอาจจะไม่ได้ยุ่งยากอย่างที่คิด ถ้ามึงมึงท่านๆทั้งหลายกำตังลงทุนไปลงให้ถูกที่ถูกทางอย่างเหมาะสม ซึ่งประวัติศาสตร์การลงทุนจากทีมตัวเอง หรือต่างทีมที่เขาประสบความสำเร็จก็มีให้แกะรอยตามรอยไม่ยากครับอย่าอินดี้ไอสัตว์ฟังไว้นะครับสัจธรรมทุกสิ่งอย่างบนโลกนี้ อะไรก็ตามที่มันทะลุจนเกินงามความพอดี มันย่อมให้ผลลัพธ์ที่ชิบหายตามมาอยู่แล้วครับในทุกเรื่อง คิดขำๆมองง่ายๆกับเรื่องใกล้ตัว กินอิ่มไปก็ไม่ดี กินน้อยไปก็ไม่ไหว ก็เหมือนนโยบายสโมสรที่พวกท่านๆกำลังลงทุนกันอยู่ในแหละครับ ปรับ balance เสริมแกร่งให้ยืนไหวเดินสะดวกกับปัจจุบันบ้าง ไม่ใช่เอะอะเอะอะสะสมเด็กอนาคตต้องมาแน่พร่ำเพ้อไปไกลจนเกินตัว หรือจริงๆตลกหลายพวกท่านแค่อยากปั้นตัวขายเอาตังค์ทำกำไรไม่แคร์ถ้วย ก็อย่าให้กูรู้นะว่าคิดแบบนั้น ฉะนั้นแล้วยืดหยุ่นเพื่อปัจจุบันบ้าง และรับฟังหรือค้นหาคนที่มีความเป็นมืออาชีพในด้านนั้นๆให้มากหน่อย คือทุกๆคนที่เกี่ยวข้องต่างก็อยากเห็นทีมรักบินสูงอย่างถูกที่ถูกทางเป็นรายปีไงมึง เชลซียังคงเป็นทีมใหญ่ที่ยังพร้อมตามไล่ล่าแชมป์อีกมากมายประดับตู้หยุด downgrade อย่าทำตัวเองให้ลำบากแบบไม่จำเป็นแบบนี้อีกเลยกูไหว้ละก็นั่นแหละครับในจากนี้ใครจะไปใครจะมาก็ไม่รู้ เพราะตรรกะพวกมันนั้นไซยากแท้จะเข้าถึง เอาเป็นว่าเราเราทั้งหลายเตรียมกายเตรียมใจไว้พร้อมผนึกกำลังบ่นด่ากันต่อไป ที่นี่เชลซีสโมสรแห่งนี้ยุคนี้การันตีขับเคลื่อนด้วยแรงดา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 ก็จบไปแล้วครับกับประเด็นสุดเดือดสุดร้อนแรงบ่นสับเละเชลซีจ๋าพอดนั้นขอลาก่อนคลิปนี้แบบที่บอกมันคือความคิดเห็นส่วนตัวจากผมล้วนๆนะครับผิดพลาดไม่ถูกใจใครก็กราบขออภัยพร้อมกันนี้ก็ขอกอดคอเคียงบ่าเคียงไหลทุกท่านไล่เลียแผลใจอดทนสู้ทนกันต่อไปสักวันเชลซีคงกลับมาครับส่วนถ้าใครมีมุมมองที่แตกต่างแล้วอยากระบายลั่นเม้นแบบรัวๆใส่มาใต้คลิปนี้ได้เลยครับผมอ่านและตอบทุกเม้นแน่นอนยังไงก็ฝากผลงานต่างๆในช่อง offsideblue ของผมด้วยนะครับช่องนี้ชาติหนึ่งออกคลิปทีแต่มาทีก็โม้หนักแบบยับเยินแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
เชลซีตัวจริงต้องไม่พลาดติดตามคอนเทนต์ทั้งในและนอกสนามอีกมากมายได้ที่ช่อง offsideblue ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ